ขบวนพาเหรดหน้ากากหลากสีสันความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ที่มีผู้ร่วมเดินขบวนกว่า หนึ่งพัน คน เคลื่อนเข้าสู่ลานพญานาคปู่ไหลคำมาอำเภอเมืองเลยด้วยความสนุกสนาน โดยขบวนเริ่มต้นด้วยการแสดงแห่ต้นดอกไม้ จากอำเภอท่าลี่และอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองที่จังหวัดเลยได้ที่หนึ่งของประเทศ ในขบวนแห่เมื่องานมหาสงกรานต์ที่ผ่านมา ก่อนจะเข้าสู่ขบวนหน้ากากภูมิภาคจาก แปด จังหวัดที่นำเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นสุดสวยงามมาอวดสายตานักท่องเที่ยวหลายพันคน
นะครับในงานมหาสงกรานต์ ที่กรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเดือนเมษายน เราได้นำ หน้ากากสามผีไป นะครับ ผี ผีขนน้ำผีบุ้งเต้าแล้วก็ผีตาโขนนะครับวันนี้จังหวัดเลยเองเนี่ย ก็มาต่อยอดนะครับเพื่อในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของเอ่อการที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจากการขายสินค้าพื้นถิ่น
ขบวนหน้ากากที่มาร่วมในงานสีสันเมืองเลย The Color of Loei Mask Festival สองพันยี่สิบสี่ ประกอบด้วยหน้ากากผีโขนจังหวัดสกลนคร หน้ากากผีโพนจังหวัดนครพนม หน้ากากผีตาโมจังหวัดเพชรบูรณ์ หน้ากากยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญ หน้ากากผีสุ่มจังหวัดชัยภูมิ หน้ากากหุ่นเชียงยืนจังหวัดขอนแก่น หน้ากากหุ่นกระติบจังหวัดมหาสารคาม หน้ากากกาวซ้อนจังหวัดอุดรธานีขบวนควายแฟนซีจากจังหวัดนครราชสีมา ขบวนหน้ากากแฟนซีจากไทย ลาว เวียดนาม ขบวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และขบวนหน้ากากวัฒนธรรมสามผีของจังหวัดเลย ผีตาโขน ผีขนน้ำ และผีบุ้งเต้า สร้างความตื่นตาตื่นใจต่อนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
Okay.
How do you feel about this festival?
Oh, it's exciting. We love the food. We love the people. It's very happy. It's a beautiful country, beautiful scenery, and enjoyed our two days here so far. It's been great.
ผมชอบเรื่องเพราะว่า คือมาร์สวยแล้วก็ ผมชอบไอ้พญานาคที่พ่นน้ำออกมาครับ
วันนี้นะคะเป็นสีสันสวยงามมากเลยนะคะจากจุดเริ่มต้นที่ รวมขบวนนะคะอยู่ที่โรงเรียนชุมชนศรีสะอาดเทศบาลหนึ่งก็เป็นผีต่างๆที่ดูอลังการแล้วก็ตื่นเต้นน่าสนใจมาก
โอ้สนุกมากๆครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีหลากหลายหน้ากากเลยเพราะว่าบ้านเราเป็นหลักคือผีตาโขนครับ ปีนี้เราก็เชิญหลายๆจังหวัดมาด้วยในภาคอีสาน มีหลายๆผีเลยตื่นตาตื่นใจมาก
ปีนี้ก็สนุกกว่าทุกปีเลยค่ะแล้วพวกหนูก็เลยแต่งตัวมาเต็มกันแบบนี้เลย อันนี้เป็นตาโขนผู้หญิงค่ะตาโขนผู้หญิง ส่วน
งานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดการจัดงานทั้ง สาม วัน ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับกิจกรรมการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น งาน ดี ไอ วาย หน้ากาก การสาธิตอาหารครัวไทยเลย กิจกรรมช็อปชิมชมอาหารพื้นถิ่น รวมไปถึงร้านค้าชาวเลย ที่ยกทัพสินค้าชุมชนกว่า สามร้อย ร้านค้ามาวางจำหน่ายให้ได้เลือกช็อปกันอย่างจุใจ ซึ่งหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก คือกางเกงซอฟต์พาวเวอร์ผีบ้านเฮาและผีซุมกัน ที่นำเอาวัฒนธรรมการละเล่นสามผีของจังหวัดเลย ประกอบด้วยผีตาโขนอำเภอด่านซ้าย ผีขนน้ำอำเภอเชียงคาน และผีบุ้งเต้าอำเภอภูเรือ โดยสามหนุ่มคนรุ่นใหม่ บาส เบนซ์ และแฟน ร่วมออกแบบกางเกงกับคนในชุมชน ออกมาเป็นลวดลายสุดเก๋ และใช้ชื่อแบรนด์ซ่ง ที่แปลว่ากางเกงในภาษาไทยเลย
จริงๆคำว่าแบรนด์ซ่งเนี่ยซ่งเนี่ยมันเป็นภาษาอีสานของคนจังหวัดเลยนะครับแปลว่ากางเกงซึ่งคำว่าซ่งเนี่ย มันเป็นมันเป็นกางเกงซึ่งต้องบอกว่า เราเป็นคนกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบในงานศิลปะ แล้วก็เราได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวงานผีตาโขนหลายๆปีอย่างเงี้ยเราได้เห็นวัฒนธรรมที่แปลกใหม่แล้วก็รู้สึกว่า มีกลุ่มคนวัยรุ่นที่ทำงานศิลปะค่อนข้างเยอะเราก็เลยมองว่าคนกลุ่มนี้ทำงานสร้างสรรค์เราเราอยากสนับสนุนคนพวกนี้มันก็เลยเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ส่งขึ้นมาอย่างเช่นตัวลายกางเกงหรือว่าตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาเนี่ย เริ่มต้นจาก เราให้คนในชุมชนเนี่ยออกแบบ ใช่ครับแล้วก็ ทำงานร่วมกับเราแล้วก็กระจายรายได้สู่สังคมด้วยอันนี้คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ส่ง ได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าเป็น Facebook Instagram ไลน์ พิมพ์คำว่าส่งได้เลย ครับ
The Color of Loei Mask Festival จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว นำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอด สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ และกระจายรายได้สู่ชุมชน โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลยให้ข้อมูลว่า สถิติการจัดงานในปีที่ผ่านมาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้กว่า สิบสาม ล้านบาท ปีนี้จึงจัดใหญ่จัดเต็มยิ่งกว่าเดิม ยกระดับงานเทศกาลท้องถิ่นสู่ระดับนานาชาติ ยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสู่เวทีโลกโดยคาดว่าการจัดงานในปีนี้จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งมากกว่าปีที่แล้วเป็นเท่าตัว ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วีอีสาน รายงานจากจังหวัดเลย